ดิจีก็เรียบร้อยนี่เป็นนี่พูด ได้ โรงงานดินจี เป็นโรงงาน
เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่เฮาขับรถผ่านเนาะแถวนี้ ก่อนสิฮอดเมืองชนเนาะ หมู่บ้านเพิ่นที่เฮาพาเลาะเบิ่งนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ เห็นบ่ รั้วรอบขอบชิดเลยเห็นบ่ อันนี้ บ้าน หยังกับบ่จักเด้อนี่เด้อ ถ้าเฮาจักเฮาก็เดี๋ยวถ้าเห็นคนเฮาก็สิลองถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่าบ้านหยังเฮามักบรรยากาศหมู่บ้านนี่นะเพราะว่าอ่า มันติดติดทงหน้า บ้านเพิ่นน่ะ ติดแบบ ติดแบบทงหน้าเลย แบบอ่า น้ำน้ำหนาวนี่ลมพัดจากทงหน้ามากก็คือสิคือสิหนาวแห้งเนาะ บ้านนี่นะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆนี่ลมพัดก็ยังเย็นนะนี่เพิ่นสิมีเรือพร้อมแสดงว่า แถวแถวนี่เพิ่นมีเรือนี่แสดงว่าอ่าน้ำน้ำแห้งๆมามันเคยน้ำท่วมบ่ โอ้น้ำเคยท่วม ก็เลยต้องมีเรือทุกหลังเลยมันบ่โอ้อันนี้บ้านหยังเขาถามหน่อยเด้อ
หัวซา
ฮะ
หัวซา
หัวสร้าง
เออบัตรหัวซา
บ้านโคกหัวสร้างโอ้ขอบใจเด้อบ้านโคกหัวหัวช้างอ่าเมืองเมืองชลบุรีเนาะขอบใจเด้อเห็นบ่ครับ เขาเห็นเรืออยู่ตารางตารางเหล่าเพิ่นน่ะเขาก็เลยถามเพิ่นว่า เป็นหยังคือมีมีเรืออยู่ตารางเหล่าแล้วว่า เป็นบางช่วงอะน้ำน้ำมันขึ้นแห้งกะกะน้ำกะท่วมท่วมแต่หากบ่ได้ท่วมทุกปีดอกเนาะครับเนาะโอ้ขอบใจเด้อ โอ้หายสงสัยครับหายสงสัยเลยเห็นเรือ เห็นเรืออยู่ตารางเฮือนเพิ่นตารางซ่านเพิ่นน่ะ บ่ต้องสงสัยเด้อครับเราบ่แม่นอ่า บ่แม่นแบบพวกพายเรือแข่งขันเด้อแต่ว่าหาก มีเรือไว้เพราะว่า เวลาน้ำท่วมพอได้หนีได้พอได้นั่งเรืออ่ะประมาณนั้นแหละเพราะว่าแถวนี้ เมืองชลบุรีนี่เป็นเมืองที่ แม่น้ำหลายครับแม่น้ำอ้อมทิศเลยก็ว่าได้เนาะเมืองชลบุรีนี่นะทุกคน เมืองชลบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตสปปลาวนะทุกคน เบิ่งเหล่านะเบิ่งเหล่าตัวนี้นะ ป๊าดเหล่าสูง เหล่าสูงเหล่าใหญ่ พาทุกคนเลาะชมบรรยากาศหมู่บ้านไปเรื่อยๆครับผมแต่ละหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านใดเฮาบ่จักกะถ้าไผฮู้จักว่าเป็นบ้านเจ้าของกะ เม่นมาบอกในเด้อทุกคนเด้อเฮาก็บ่จักคือกันเพราะว่า บางเทื่อในหมู่บ้านบางเทื่อเฮาก็บ่เห็นป้ายเนาะบางเทื่อเห็นป้ายมันเขียนตัวน้อยเฮาก็อ่านบ่ออกหลักๆเลยเฮาก็อ่านบ่ออกเลยเนาะภาษาลาวเนี่ยก็อ่านยากเนาะสำหรับเฮาเนาะแต่ คนเพิ่นที่มาดูเพิ่นอาจสิอ่านคล่องกว่าเฮาเนาะทุกคนเนาะเดินทางครับผมเดินทางต่อครับทุกคนครับเห็นบรรยากาศหมู่บ้านได้เป็นตาทายเฮาก็สิถ่ายให้ทุกคนชมเด้อทุกคนเด้อ ครับทุกคนครับเฮามาอ่า ทางเมืองชนเนาะเฮามาบ้านโคกหัวสร้างเนาะเฮามาเจอเพิ่นเตาเผาอิฐเพิ่นเนาะ แบบอย่างใหญ่เลยครับนี่ถือว่าใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่นะนี่แถวนี้เนาะ น่าจะเป็นเตาเตาเผาอ่าใหญ่กว่าหมู่เนาะแถวนี้เนาะเอ่อบ้านโคกหัวสร้างครับ เตาเผาอิฐครับเผาอิฐแดงเผาอิฐแดงทุกคนโอ้นี่นี่เฮามาเห็นก็ต้องใส่คำว่าโรงงานเลยแหละนี่โรงงานเผาอิฐเนาะ โอ้บางเนี้ยพุ่นน่ะ มองเอาพื้นใส่นะ ทุกคนเห็นบ่ มองเพิ่นเอาพื้นใส่ได้นี่ ปาดอันนั้นอิฐอิฐเพิ่นเพิ่นเผาแล้วมันสิเป็นสีนี่เนาะนี่ถ้าเพิ่นเผาบ่ทันแล้วนะมันสิเป็นอีกสีหนึ่งนะทุกคน นี่นี่นี่เพิ่นเผาบ่ทันแล้วนี่นี่นี่ เห็นบ่ครับนี่ อันนี้กำลังสิเอาเขาไปเผาบ่อ้าย
แม่นครับ
กำลังสิเลี้ยงเขาไปเผาโอ้ เสียอย่างเดียวเนาะมาบ่ทันตอนเพิ่นอัดเนาะ อือเขาเอาดินเอาดินผสมยังไงเนี่ยมันเป็นก้อนนั่นนี่
ดินผสมกับน้ำซื่อๆนี่แหละ
ผสมกับน้ำมันซื้อบ่ได้ใส่แกบบ่ได้ใส่หยังเนาะ
บ่
โอ้ดินผสมกับน้ำมันซื้อ นี่ทุกคนนี่เห็นบ่นี่เฮามาโอ้เฮามาเห็นนี่เห็นบ่ โอ้ดินผสมกับน้ำเพิ่นก็อัดออกมาเป็นก้อนนั่นนี่เลย ปาดมาเลี้ยงไว้ได้นี่นี่มือนึงนี่ได้จักร้อยก้อนอ้าย
อันนี้บ่
แม่น
แบบแต่คันลงดินหลายก็คันเฮาเฮ็ดฮอด บ่ายสามโมงสี่โมงก็แต่แปดโมงไปก็สิตกอยู่ประมาณสองพันกว่าสามพัน
ปาดโถโหฝีมือบ่ธรรมดาเนาะสุมเจ้านี่เนาะเบิ่งครับนี่อิฐที่เราเลี้ยงเลี้ยงไว้นี่คือ มือนึงนี่อัดได้ประมาณ สองถึงสามพัน ก้อน ถ้าเฮาผสมดินไว้หลาย อันนั้นคือคือบ่อผสมเนาะอ้ายเนาะ นี่ครับคือบ่อผสมเพิ่นเห็นบ่นี่ ดินนี่เฮาก็เอามาแต่ทางอื่นบ่ โอ้นี่นะ โอ้นี่ครับกองดินนี่นะนี่กองดินนี่ครับผมที่เขาแนมเห็นนี่คือกองดิน กองดินเพิ่นสิเอามาเอามาผสมอยู่ในนี่ ผสมอยู่ในนี่เพิ่นก็สิใส่เครื่องตัวนี้อัดออกมาทุกคนนี่ โอ้โชคดีเฮาขับผ่านทางนี่เนาะนี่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 เพิ่นก็สิเอาดินนี่ใส่นี่เลยนี่เพิ่นผสมอยู่ในนี่แล้วเพิ่นก็สิเอาดินเทใส่นี่แล้วเพิ่นก็เปิดเครื่องเนาะใส่ใส่มอเตอร์บักใหญ่เลยครับนี่ มอเตอร์ใหญ่ๆเลยเห็นบ่นี่ แล้วเพิ่นก็สิเดินเครื่องแหละเอาดินใส่ แล้วมันก็สิอัดออกมาเป็นก้อนนั่นนี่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  อัดออกมาเป็นก้อนนั่นนี่มันก็สิไหลมาเพิ่นก็สิจับมาเลี้ยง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 ไว้จนกว่าจักมือจังแห้งครับนี่จังเผาได้
อันก็ก็ว่าช่วงนี้ก็ประมาณละ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งแห้งเฮาจังสามารถเอาเอาเขาไปเผาได้
จะเอาเขาได้
ถ้าเฮาถ้ามันบ่แห้งเนี่ยมันสิเป็นหยัง
บ่ก็มันบ่แห้งมันเวลาเราไปเผามัน อ้ายน้ำมันลายเราก็ลายน้ำบ่ได้มันก็จะแตกนั่นแหละ
มันอยากอ๋อ ที่เขาถามเรานี่เราว่าถ้าแม่นเฮาตากบ่แห้ง ตากบ่เฮิงนี่ก็คือ ไอ้น้ำในในอิฐนี่มันยังหลายอยู่แล้วเวลาเอาไปเข้าเตาเผาน่ะมันสิเสียหายหลายกว่าสิได้เป็นก้อนดี
แม่นละมันก็สิติดกันบางเทื่อก็
บางเทื่อก็ติดกันจากจากสิได้ก้อนหนึงก็ติดมันสองสามก้อน
แม่น
แกะบ่ออกแตกเสียของเนาะ
บ่ แม่นละ
โอ้นี่แหละครับโชคดีที่เขามาเจอเจอโรงอิฐเนาะเจ้าซื้อหยังเนาะอ้ายเนาะ
ชื่อบุญเกิด
โอ้อ้ายบุญเกิดบ่โอ้นี่แหละครับ อ่า ต้องใส่คำว่าภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาของของเฮาเนาะอันนี้เนาะ
แม่นละ
กระทรงขายทั่วเมืองชนนี่บ่อ้าย
แม่นขายหมดบางเทื่อก็เมืองสะก้อนแหน่เขามาเอาแล้วแต่เขาแวะแถวนี้นะ
โอ้แล้วแต่แล้วแต่เรื่องเทื่อก็ขึ้นสองค้อนเนาะ
เออ
ก็คือนั่นนี่เนี่ยคือเฮาขายก่อนได้ใดเฮาถามหน่อยเด้อ
ก้อนละพันห้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาเอาเองเขาไปส่งก็ก้อนสองพันก้ว่าสามพันที่ตามมันไกลมันไกล
โอ แล้วแต่แล้วแต่อ่าแล้วแต่อันระยะทางน้ำมันเฮา
แล้วแต่ นั่นล่ะ
ถ้าแม่นอ่าถ้าแม่นมันเขามาเอาเองกับพันหา
พันห้า
ถ้าแม่นเพิ่นมาเอากันแล้วแต่เฮาสิเอิ้นค่าน้ำมูกน้ำมันเติมกันไปเนาะอ้ายเนาะโอ้ยครับเป็นบ่นี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่ง อ้ายเราเลี้ยงเนาะอ้ายเราเลี้ยงอันเอี้ยงเลี้ยงอิฐในเตานั่นแหละกะ อยู่ในหันนั้นถ้าแม่นอันเฮาเฮาเข้าเต็มนั่นได้ได้ประมาณเท่าใดอ้าย
หมื่นห้า
หมื่นห้าพัน ก้อน
นั่นล่ะ
หมื่นห้าพัน ก้อนนะทุกคนถ้าเอาเข้าเต็มเตานั่นเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งในหันเนาะว่า ว่าอ่าตอนที่เล่าเขาเต็มแล้วนี่หมื่นห้าพันก้อนเนี่ยใส่เวลาเผานี่จักมือเนาะจักมืออ้าย
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เอาออกได้ต้องเย็นพร้อม
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หมายถึงว่าเฮาเผาเฮาเผาเฮาเอาไฟใส่นี่จักมือ
ไหลทั้งเมื่อทั้งเอาออกนี่คันเฮาเผานี่มันก็สิไหลน้ำประมาณสองมื้อ
ไล่น้ำสองมือ
แล้วก็มื้อที่สามแล้วก็คุมไฟเลย
มือที่สามกับ
คุมไฟจูดสอดเลยพุ่งถึงเลย
รวมเบ็ดเซ็ตถึงเผา
ทั้ง
ถึงเอาออกมา
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง โอ้ก็ใส่เวลาเฮิงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแล้ว
ก็ถือว่าก็ถือว่าใส่เวลาเฮิงคือกันเนาะเพื่อสิได้
ใช้เวลาหึง นั่นแหละ
แต่ก็ออกมากับ ได้หลายหลายก่อนเนาะอืม
แม่นละ มันก็ใช้เวลาโดนแหน่
อืมแม่นอิฐนี่นะ เพิ่นบรรทุกนี่ได้ประมาณเอ่อ หมื่นห้าพัน ก้อนเผาออกมาทีนึงใส่เวลาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนํเนาะขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนํแล้วก็ เราก็สิทิ้งระยะส่องไฟไว้เห็นบ่ เราสิทิ้งระยะส่องไฟไว้อ่าเวลาเผาเนี่ยให้ไฟมันเข้ามาทั่วถึงกับอิฐน่ะมันจักสิแห้งแห้งพร้อมกันเนาะทุกคนเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนำ หมื่นห้าพัน ก้อน เบิ่งครับบรรยากาศครับผม โอ้สุดยอดคือสิฮ้อนยังไงเนาะตอนเผานี่
โอ้ฮ้อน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 
เบิ่งครับเห็นบ่
บ่หายใจบ่ได้
ทีมงานมีสามคน
สามคน
อือหือ
แต่ก่อนมีอยู่ประมาณห้าคนนี่บ่มีแล้ว
โอ้แต่แต่ก่อนมีหลายเนาะ
มีหลายคนนี่มีสามคน
อืม
เอาละดึงง่ายนั่นล่ะ
เบิ่งครับผมสุดยอดเลยครับการทำงานของเพิ่นเนาะ
เอา เรียกทาง
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะทีมงานโอ้ย สุดยอดเลย เพื่อสิได้อิฐแต่ละก้อน
เพื่อจะได้ ดินจีดินจีกันกับบ่ธรรมดา
แม่นเพิ่นอ๋อแถวนี้เพิ่นเอิ้นดินจีเนาะ
ดินจี ดินเผาก็แม่น
<laughs> เออดินแถวนี้เพิ่นเอิ้นดินจีดินเผาเนาะแถวนี้เนาะสุดยอดครับบรรยากาศการทำงานคือว่าอ่ากว่าสิได้
แม่นแม่นแม่น
สินงานสินงานหนึงออกมาเนี่ยก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้เอ่อเขาเอิ้นว่าทักษะความรู้ของเฉพาะด้านแต่ละงานแต่ละแต่ละสิ่งที่เขาทำออกมาเนาะก็คือเราเฮ็ดอิฐนี่ก็ต้องมีการไปหาดินมาผสมน้ำแล้วก็อัดออกมาแล้วก็ตั้งจักว่าทิ้งไว้จักมือจักมือจังสิเผาได้แล้วก็ อ่าต้องใส่ไฟไล่น้ำจักมือแล้วก็ต้องอบไปจักมือและจังสิออกเป็นอิฐมาเป็นก้อนก้อนหนึงให้ทุกคนไปสร้างเฮือนได้นะทุกคนนะ
มันต้องใช้เวลา
เห็นบ่ครับ อันนี้นี่คือเผาแล้วเรียบร้อยครับสีออกมาเป็นสีนี่เลยเห็นบ่นี่ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อนหนึ่งถามมาเอาอยู่อยู่เฮือนเล่าอยู่โรงงานเล่านี่สิบห้าพันครับทุกคนครับ อยู่บ้านหัวสร้างเนาะ อ่า เมืองชลนบุรีครับผมทุกคนครับ นี่แหละครับอิฐนะ ถ้าแมนไพ่สั่งเอาก็คือ เราสิคิดตามระยะทางเนาะเพราะว่า ถ้าเราไปส่งเราก็ต้องคิดค่าน้ำมันไปส่งทุกคนบ้านใกล้บ้านไกลมันจะขึ้นอยู่กับบ้านแต่ละคนว่าใกล้ซำใดไกลซำใดมันก็จะขึ้นตามระยะทางน้ำมันเนาะก็คือกันกับทางไทยนั่นแหละครับถ้าบ้านใกล้เขาก็คิดอีกเกรดหนึ่งถ้าบ้านใกล้ก็คิดอีกเกรดหนึ่งเนาะหมายถึงว่าราคานะถ้ามาเอาในโรงงานเลยก็ราคาเดียวกันทุกทุกหม่องครับทุกคนครับสุดยอดเลยครับผม บ้านโคกหัวช้างเนาะเมืองชลนบุรีครับโรงงานอิฐอยู่นี่ครับ ทีมงานเรา สามคนครับทีมงานเรา สุดยอดเลยครับ เอ่อเฮากะ สิออกจากบ้านโคกหัวช้างแล้วเฮากะสิมุ่งหน้าไปเรื่อยๆเนาะครับเพราะเฮาสิไปอ่าเฮ็ดคลิปแต่ละหมู่บ้านนะถ้าเฮาผ่านถ้าหมู่บ้านใดเฮาผ่านแหละ อ่าบรรยากาศมันเป็นตะเบิงเฮาก็สิถ่ายทำให้ทุกคนเบิ่งเนาะคลิปนี้เฮาก็สิเดินทางกลับแหละครับผมขอบคุณทุกๆคนครับที่เข้ามาชมคลิปของเฮาเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผมเดินทางต่อครับเดินทางต่อ